สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากิน โอ้ ครั้งแรกคือว่า <laughs> ไอ พี่น้องเบิ่งๆนี่ ตีนเป็ดกับไอปากเป็ดตุ๋นพี่น้องอันนี้ผมตุ๋นเองเลย แซ่บไปเปื่อยเลยพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องมา จวดๆเลยมื้อนี้ โอ้เพิ่นเฮ็ดขายคือถือเด้อคือแพงเลยพี่น้องเป็นเป็ดตุ๋นพวกอย่างนี้ไหมเวลาก๋วยเตี๋ยวเป็ดจังซี่แพงเนี่ยแต่อันนี้ผมซื้อมาถุงละยี่สิบบาท <laughs> ทั้งทั้งปากมันจังซี่พี่น้องนี่ปากมันจังซี่ไหมปากล่างนี่เด้ปากล่างนี่เพิ่นเอาไปทอดกับราคา เพราะว่าคือกันอยู่เด้นี่ปากล่างถุงละยี่สิบบาทสองถุงกองเต็มอยู่เลยมันขายประจำเลยพี่น้อง ร้านตลาดพระโขนงนะพี่น้องมันจะมี ที่ผมไปเบิ่งมันจะมีโค้งเป็ดโตเป็ดน่ะแต่ว่าเขารอเอาหนังมันเขาไปกินเอาหนังมันหรอมาเอามาขายเป็นโตตัวละร้อยอันนี้ถุงละเศร้าแล้วก็มีปลายปีกมีขามีปากมีข้อพี่น้อง กันมากินจัดการเลยแซ่บมาแซ่บๆพี่น้องเว้าหลายยาห่างปูนกองเอเลยอยู่ เมนูขาเป็ดหรือตีนเป็ดตุ๋นแหละพี่น้องเลยเปื่อยๆเลย แซ่บเลยพี่น้อง ไปจักของดีซะแล้วนี่กระเทียมมาแก้เลี่ยน กินกับน้ำจิ้มแจ่ว พริกป่น ส้ม อืม สดน้ำ เข้ม <laughs> แต่กับแซ่บพี่น้องมามาแซ่บเสยกันพี่น้องมาเริ่มมาเริ่ม อันนี้ ขา งามๆเลย อืม อืม อาหารกินเล่น มันไม่เข่าแล้ว เมนูจริงๆกับข้าวเจ้าแต่ผมกินเล่นก็น้ำจิ้ม อืม อืม ดูหนังเดี๋ยวคอ กับปาก แบบนั้น จวดเลย เข้มดี มันเข้มมันมัน <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเอง พี่น้อง ปากมันได้มาสามสี่อัน เอาผสมกันมา ถุงบางถุงเพิ่นก็ผสมกัน อืม ปากล่างมันอยู่แพงเด้อ ปากเป็ดทอด โอ้เมนูนี่แหนพี่น้องแหน ลิ้น อืม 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 ครับ โอ้ ใช้เวลาแหนได้พี่น้องเด้อ นี่นู่น แซ่บ อืม ไอ้เชื่อมน้ำ ปลามันกินง่ายพี่น้อง บักหลายเด้อขาม ก็ผมอย่างมาทายอยู่นี่มันเงียบไอ้ คนบ่ค่อยหลาย แล้วก็บรรยากาศมันดีแสงมันได้พร้อม โอ้ย ยำเพื่อนเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย เมนูนี่ กินยากหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ใช้เวลา แต่มันก็มันก็แซ่บ โอ้ เบิดแล้วพี่น้องปากมัน ได้มาสี่อันห้าอัน โอ้ น้ำปัดปัดเดียว อืม เอาพี่น้อง <coughs> มันต้องใส่เวลา ท่านอิ่มดอกเพราะจะแขนแหนไปเรื่อยๆ <laughs> มันกินยาก แต่มันก็แซ่บ อืมเขาท่าดีพี่น้องอ่ะนวดหนาอาจจะเป็นข้อหรือเป็นเอาแต่ปากมันมากบ่เนี่ยที่มันจะกินง่ายกว่านี้ปลายปีกกับเออปีกช่วงนี้มัน อ่ะพี่น้องผมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม